แต่วันนี้นะครับเราจะมาซ่อมนะฮะชุดสีจริงๆก็คือมาทำสีใหม่เลยนะครับ เนื่องจากรถผมน่ะเกิดอุบัติเหตุมานะครับโดนเบียดนะครับก็มีรอยนะฮะมีรอยตามเนี้ยนี่สีของทางร้านนะ สีน้ำเงินสีส้ม สีเขียวสีม่วงแล้วก็เขียวอีกเอาแล้ว77ชักเดิมขอสัก2ทีได้พี่
Rack City, bitch, rack, rack city, bitch. Rack City, bitch, rack, rack city, bitch. Rack City, bitch, rack, rack city, bitch. Got the blade with the stick, I'ma let it hit.
แต่ลูกค้าคันอื่นจะเปิดแอร์นะแต่เราเนี่ยปิดแอร์แล้วเปิดพัดลม เปลืองไฟ โอเคครับก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับช่องสจ.แคราย Channel นะฮะวันนี้มากันที่ร้าน Fiat Hyper Carbon อีกแล้วครับเหมือนเดิมครับร้านนี้ฮะวันนี้มาทำอะไรนะครับวันนี้ไม่ได้มาทำคาร์บอนนะแต่วันนี้นะครับเราจะมาซ่อมนะฮะชุดสีจริงๆก็คือมาทำสีใหม่เลยนะครับ เนื่องจากรถผมน่ะเกิดอุบัติเหตุมานะครับโดนเบียดนะครับก็มีรอยนะฮะมีรอยตามเนี้ย ยันนี่เลยก็มีใบเคลมมีอะไรเนาะโอเคเดี๋ยววันนี้เรามาทำชุดสีใหม่นะครับเป็นชุดสีของทางร้านนะครับ Fiat Hyper Carbon นะครับว่า เราจะมาทำอะไรกันบ้างเนาะก็อันนี้ก็เหมือนแบบอารมณ์เหมือนเราสำรองจ่ายประกันไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปทำเบิกกับประกันอีกทีนึงนะครับ ในเรื่องที่ผมไปโดนชนมานะฮะ เดี๋ยวเราก็เอารถเข้าไปทำข้างในเหมือนเดิมนะ ชัดเปล่าไม่รู้นะ นี่เราอยากได้สีม่วงอะสีม่วงนี้นี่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 โอ้โหแต่เจ้าของยังไม่ถอดนะ <laughs> เราก็ใส่ม่วงไปอีกม่วงหนึ่งเป็นม่วงด้านนะเดี๋ยวดูว่า มันจะหล่อเหลาขนาดไหนนะน้องนี่ก็กำลังจะไปส่งของนะครับนี่สีน้ำเงินก็สวยนะที่นี่สีของทางร้านนะ สีน้ำเงิน สีส้ม สีเขียว สีม่วงแล้วก็เขียวอีกโอ้โหดูอันนี้ไม่ใช่สีดำนะมันเหมือนสีเขาเรียกสี midnight blue เห็นปะดูเกล็ดดูอะไรเห็นปะ นี่สีน้ำเงินนะโอ้โหทำไมคันนี้มันแน่นจังวะ โอ้โหยังหล่ออาจารย์ หล่อมากนะครับคันนี้โอ้โห เวสะพุทธะโอ้โห เวสะพุทธะเนี่ย หล่อจริงนะคันนี้ มาดูนี่นี่ก็สีสวยเขียวอะไรไม่รู้นะแต่สวยอะ โคตรหล่อเลย เห็นไหม สวยจัด นี่น้ำเงิน โอ้โหหล่อจัดเลยนะ โอเค พามาดูชุดสีก่อน นี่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  สีม่วงนี้นะครับสีม่วงนี้ที่เราจะใส่นะ ดูครับโอ้โหหล่อมากเลยเดี๋ยวเราไปเอาไอ้เหลืองน้อยของเราเข้ามานะว่าข้างในมันจะเป็นยังไงนะหลังจากที่เราใส่เสร็จแล้วจะหล่อเหลาขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกัน
Rack City, bitch, rack, rack city, bitch. Rack City, bitch, rack, rack city, bitch. Rack City bitch, rack, rack city bitch. Got the blade with the stick, I'ma let it hit. Rack City bitch, rack, rack city bitch. Rack City bitch, rack, rack city bitch.
มามอไซค์ครับ รอครึ่งชั่วโมงครับ
รอครึ่งชั่วโมงครับ เอา PCX มาเหรอ PCX ใครอ่ะ
พีเอน้องชายครับ
อ๋อเป็นรถวิ่งงานมาแล้ว
ใช่
แล้วชุดสีทำเสร็จยัง
ชุดสียังไม่ทำ
ไม่ต้องทำแล้วเนี่ยเอาท้ายไว้ปิด
ขึ้นสีใหม่ไปแล้ว
ขึ้นสีใหม่ไปแล้ววันนี้เสี่ยบูมก็มาส่งไฟฮะหลอกให้เสี่ยบูรอครึ่งชั่วโมง
ชั่วโมงนิดๆหลอกเป็นผีเลย
ครึ่งชั่วโมง แล้วไปไหนต่อ ใกล้ไปไหม
ใกล้ไป กลับบ้านนี่รถติดเนี่ยโหปล่อยให้รอ
เออกลับพร้อมพี่ได้ไหมล่ะ
ฮะ
กลับพร้อมพี่ไหมล่ะ
บอกคำเดียวว่าไม่ได้
ต้องไปรับเค้กอีกปะเนี่ย
ฮะ
ต้องไปรับแฟนด้วยไหม
เฮ้ยผมโสด
เฮ้ยนะเอาละบอกว่าโสดนะ
ก็ตามมาทำไมนะ
แต่ลูกค้าคันอื่นจะเปิดแอร์นะแต่เราได้ปิดแอร์แล้วเปิดพัดลม เมืองไฟ นี่เราไปจัดอาวุธมาหนึ่งชิ้น คู่หน้าอ๋อแน่ หรอวะ อันนี้นะเป็นตัวเขาเรียกว่าคิ้วเหรอครับใช่คิ้วปะ คิ้วแก้มนะของมันอยู่แนวไหนวะอ่ะโชว์หน่อยสิ โหหล่อ ของเดิมมันจะเป็นเงาเงานะของเราก็ไปโดนเขาเบียดมานะโอเคครับวันนี้เราก็จะเปลี่ยนแค่นี้นะครับมันก็จะเป็นม่วงครึ่งหนึ่งแล้วก็เหลืองครึ่งหนึ่งนะ ประมาณนี้เสร็จแล้วช่างบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใส่ต่อ
Rack City bitch, rack, rack city bitch. Rack City bitch, rack, rack city bitch. Rack City bitch, rack, rack city bitch. Got the blade with the stick, I'ma let it hit. Rack City bitch, rack, rack city bitch. Rack City bitch, rack, rack city bitch. Rack City bitch, rack, rack city bitch. Got the blade with the stick, I'ma let it hit.
โอ้นี่มาจากนครสวรรค์เลยนะครับพี่ช่างพัดนะฮะ
เพิ่งไปวิ่งมาสนาม พัดครับไม่ใช่พัด
วันนั้นไปลงรุ่นอะไรมาครับพี่
77ชักเดิมครับ
77ช้างเดิม
ครับผม
ก็คือคันนี้คือรถแข่งเลยเหรอ
ใช่ครับทั้งแข่งทั้งเที่ยวทั้งทุกอย่างพี่
โอ้โห
ทุกอย่างเลยครับ
นี่คือรถใช้งานแล้วก็ไปวิ่งสนามมาด้วยวันนั้น
ใช่ครับ
แล้วได้ที่เท่าไหร่มาครับพี่เนี่ยคันนี้
สนามแรกลงได้ที่3กลับบ้านครับ
โอ้ได้ที่3มานะคันนี้โอ้โห77ชักเดิมนะฮะอยากฟังเสียงลูก77หน่อยได้ไหมพี่
ใช่ครับ ได้ครับพี่ได้ครับ
เดี๋ยวพี่สตาร์ทให้ผมฟังหน่อยครับเอาแล้ว77ชักเดิม โอ้ ขอสัก2ทีได้ไหมพี่ โอ้โห ขอบคุณมากครับ อันนี้ไม่ใช่ท่อที่ไปวิ่งมาใช่ไหมพี่
ไม่ครับสนามใช้ท่อของน้าหนูครับ
แล้วหนูคลองเตย
หนู <laughs> แล้วลูกกาครับ
ไม่ใช่ หล่อมากครับพี่ขอบคุณมากครับโอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
เอาแล้วนะฮะตอนนี้ เสร็จแล้ว นะดู โอ้ หล่อไหมจ๊ะ เรียบร้อยครับ จบไปฮะ ใครสนใจนะครับเนี่ยฮะร้าน Fiat hyper carbon นะครับ Fiat hyper carbon นะฮะทำแบบนี้ก็ 7,500 ก็เสร็จกันไปที่เรียบร้อยนะครับกับชุดสีนะฮะ ร้าน Fiat hyper carbon นะครับ จัดไปแล้วชุดนี้ ก็ถ้าใครสนใจนะครับถ้าทำแบบนี้ก็จะมีชิ้นกลางด้วยให้ดูก่อน ไปปิดคลิป มันจะมีชิ้นกลางเพิ่มมาเห็นไหมชิ้นกลาง ชิ้นกลางคือ มันก็ทำได้หลายชิ้นนะ อยู่ที่เราทักเข้ามาคุยกันได้นะครับที่ร้าน Fiat hyper carbon นะแบบนี้เลย โอเค ก็เสร็จกันไปเรียบร้อยนะครับกับชุดสีใหม่ของ เหลืองน้อยเป็นม่วงน้อยนะตอนนี้ก็ EP นี้ก็มีเท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่ EP ต่อไปนะครับกับสร กับสจ.แคราย Channel นะฮะว่าเราจะไปทำอะไรก็ฝากเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องสจ.แครายของเราด้วยนะครับปีนี้ตั้งใจทำ YouTube มากๆนะฮะ วันนี้ไปแล้วครับผมแล้วเจอกันใหม่ EP ต่อไป บ๊ายบายแล้วเจอกัน